สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับช่องก้อยสานบ้านทุ่งด้วยจ้ะ มื้อนี้มาสูบสระค่ะ สระพี่สระน้อง เปิดมาจากกรุงเทพกรุงไทยเนาะจ้ะ แล้วก็พากันมาสูบสระกินจ้ะพี่น้อง หาปลา สูบสระหาปลาไปย่างกินปีใหม่เนาะค่ะ มาลุ้นมาชมเบิ่งค่ะ ว่าปลาเขาได้จะได้หลายส่ำใดจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็สูบจนบกแล้วแหละจ้ะเพิ่นก็จับกันอยู่เด้อค่ะ เบาเฉิดเบารถจ้ะพี่น้อง ลงจับน้ำเพิ่นค่ะ โอ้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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หอยหลาย
ฮะ หอยหยัง
มีตัวเรา
ไอ้เบาโลดโชว์เบิ่งเบาโลด โอ้กำคอ
หาขากบนะ
อ้วนๆเลยจ้ะ
หาขาไปเห็น
อ้วน โอ้ป้าไปเฮือนเฮา
อาจารย์ไม่ได้ใส่ก่อน ฮะเจ้ายี่ใส่
ฉันที่นี่วะ
นี่อ่ะ บอกไง มือข้ากบ
หายหายลุงชาน ปาด แน่นอนแต่ว่า เอียนใหญ่ เอารูปรูป ปาด จับปลาไหลได้บ่แม่นธรรมดาได้เนาะจับเอียนอยู่
ธรรมดาที่ไหน
นี่ ปุ่นปุ่นคูปลาไหลนั่นนั่น ปาดได้แล้วปลาไหลหลายเนาะได้จักโตแล้วได้จักโตแล้ว เอาเอา โอ้เขามีวิธีจับ โอ้ยไปจ้อยไปจ้อยนานบ่ได้ซ้ำ
ใช่ล่ะ
จับทั้งใต้
เอ้ยบ่ได้เด้อ คันดุดขี้ต้มแล้วก็แล้วเลยแล้วเอียน
โอ้มันอยู่ทางใต้ มันอยู่ยังหนองเก้าป้าไหลมันเคยอยู่หนองเก้า
ถ้าเจ้าว่าให้เขาว่าให้จับเนาะ
มันน่ะบ่มีขี้ต้มเลิก
โอ้ น้องกบสะโตใหญ่ๆอ้วนๆเลยจ้า
ว่าถ้าเชื่อเพิ่นว่าให้
เอาไว้แน่มันแน่อย่าต้มบางไงอีก
พี่น้องบอกปะโอนของห้าวค่ะเบิ่ง เทิงกองเชียร์เทิงมือจับ
เต็มที่เลย
นี่กองเชียร์แม่นบ่ ฟังน้องฟังสะ
ปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
ไปแล้วว่าซั่น
เออ เบิ่งว่า เอา นิ้วเดียว นิ้วเดียว เกาะเลย เกาะกดให้มันเต็มที่
เออ เอา มันลิ้นแข็งไปใส่ไว้
เบิ่งบ่เจิดจับเอียนเด้อค่ะ เอาอยู่บ่ เอา
ยากอยู่ ลิ้นรวมข่อยยอมแพ้อยู่ ลิ้นกินสีมันไปใส่บ่รอด
เอา เอา ไปแล้วพุ่น
เอา จนกับเบิ่ง โชว์ โชว์ ถ่ายคลิปเบิ่งเอา เออ นะ
ฟาดเทิงเลย ฟาดเทิง เชิญ โอ้ย จับปลาไหลบ่อยู่ อยากอายพ่อเฒ่าเว้ย
เออ
เออ ปาด
มาจับนะ
ยังวะ หูดหางมันแน่ หูดหางมันแน่ เออ หูดหางแน่ เออ
เอา
อาโยน
โยนใส่เลย
วงแตก
โอ้ย โยนใส่พ่อเฒ่ามัน เอ้ย แต่พ่อเฒ่ามาได้ลงสาโยนใส่ โอ้ย โยนใส่พ่อเฒ่าได้ โอ้ย โยนใส่พ่อเฒ่าได้ เออ ยังวะ พ่อเฒ่าก็ว่า ปีใหม่ก็กินเหล้าแน่เพิ่นว่า เออ
ขายแนวใส่จังซี่เลยนะ
จังซี่เลยแหละ เออ
ขึ้นโคกแล้วอยู่เลย
โอ้
เอียนมีแต่อ้วนๆเนาะ เหลืองๆ
อ้วนนี่แหละ อู้ นี่แหละ เอ้า
เพิ่นเอาปลาขึ้นมาแล้วเด้อจ้ะ สระน้อยๆค่ะ สระบ่ใหญ่เด้อจ้ะ พอหลาครัวบ้านผมก็มาจับนำค่ะ นี่จ้ะ พ่อสาวนิดจ้ะ กำลังขึ้นมา จะได้พญาวัด ติดขี้ต้มล่ะเบิ่ง <laughs> ติดขี้ต้มแล้ว ติดขี้ต้มแล้ว ขึ้นบ่ได้
เอา ห้ามนะ ห้ามนะ โอ้ ห้ามดึงแต่ตะวัดเว้ย บ่ได้ดึงเว้ย
ดึงแต่คนบ่ โอ้ มันล่างเลย
เดี๋ยวน้ำมาล้างก่อน โอ้ขวดนี่ยาวไว้นี่เด้ออันตราย กลับบ้าน
ปลาใหญ่ๆ นี่เจ้าของสระค่ะ เอ้ <laughs> เป็นน้องสาวจิ้มเด้อค่ะลูกพี่ลูกน้องกันนะจ๊ะพี่น้อง
ตัวใหญ่แห้งจิ๋ม
สระ ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวจะจับให้ดู
ย่าง เผาหมดเลย กินเมียงเนาะพง
เห็นบ่นี่นี่นี่อ่ะนี่ไงนี่
ระวังอย่าโจกมั่วโจกอันนี้เด้อปลา
ลุกลำได้เจ้า
ปลาดุกเด้อนั่นพง
ไข่แล้วได้นั่นแหละนั่น
โอ้ย
โอ้ย
พากันหามไปใส่โอ่งวะ
ป้าจะได้จังอ้วนที่เส
พี่จิ๊บ
โอ้ย
ปลาเกาปลาเกาด้วย
ปลาเกาบ่อ้าว
เบิ่งมันดำๆอยู่
ตัวใหญ่มาก
เนาะมันดำเนาะโอ
ใส่
พี่จิม้
ปาด
โอ้โห เดี๋ยวจะจับให้ดู
เอา
อุ้ยอุ้ยหล่นหล่นหล่น
ลงแล้วลงสาขึ้นแล้ว
เออเลี้ยงใจเอ้เบิ่งดูดีในแม่เว้ยเนาะ
เดี๋ยวเป็นล่าง
เฮ็ดหาไว้เนาะเฮ็ดดอก
นี่ก็พอหลาขั้วบ้านผมเด้อค่ะ
ครับสวัสดีคร
จ้าสัวัสดีค่ะ
บ
พอเบาปิวค่ะ
มีงานมากมวน เดี๋ยวน้ำมาใส่อีกคนโอ้ป้ากระเดือด โลกครึ่ง
ไปว่ะโยกว่าโป้ง
เดี๋ยวนะไอ้ตัวใหญ่นี่ไงตัวใหญ่
ตัวใดจะตัวใหญ่ เอาตัวใดล่ะบัด
นี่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 
เมียนบ่
เนียน
โอ้ อันนี้บ่ได้ขายเนาะ <laughs> บ่ได้ขายค่ะอย่าง สู่กันกิน จับสู่กันกินพี่น้อง
จิมเนี่ยตัวใหญ่มาก
โอ้
สวยๆเลย
สวยงาม
งามบ่จิ
อุ้ย
ฮะ หน่วยโพดเนาะ
เนี่ยเนาะพ่อหลานเนาะ
หาล้างมือเดี๋ยวก็บ่มีน้ำล้างอีก
มันอาจจะหลายแต่20โต้กับพ่อเนาะ
โอ้ซ้ำนี่ก็
ตัวนี้ก็รู้แล้วเบิ่งปลาเข็ง
เออปลาเข็งที่พี่นี่ใหญ่อีหลีหลายเติบอยู่
อย่างเด้อย่างเด้อนี่โอ้มัน
รุ่นใหญ่เลยเด้อนี่จำแม่อยู่เฮือนพุ่นนี่
เนาะ
ใหญ่เกือบซ้ำนี่
เป็น
นี่ปลาเข็งนาเด้อค่ะแม่ปลาเข็งเลี้ยงเฮาเด้อ
คืนเลยคืนสองตัวพ่อ
เข็งธรรมชาติ
โอ้ยกูดิ้นออก
ปลาธรรมชาติล้วนๆพอช่วยก็คุ้มเอาปลาไหล
คืออยู่แต่ไอ้ช่อนใหญ่ไปต้ม
ได้บ่โอ้ได้อยู่ตัวนั้น
ฮะ
เอียนหลายอีหลีเนาะ
ไล่ละหลายอยู่ติ
ขี้ต้มมันหลายขี้ต้มมันเลิกเอียนมันเลย เฮาบ่ได้สูบมาจากปีแล้วเนาะ
อุ้ย4-5 ปีเลย
โอ้ย4-5 ปีพุ่นนะโป่ง
ใช่
เนาะ พูนกับแม่นพูนโอ้จับบ่อุ้ยเห็นบ่ปลาคอใหญ่
ไหน
ย่างเห็นบ่นั่น
เหลืออีกนะ
เขาดูดขี้ต้ม พูน
โอ้ย ได้อีกตัวแล้ว
อู้ยังอยู่ใดต้องโกยหาในขี้ต้ม
ในวันนี้ที่ขึ้นปีใหม่ขอให้ท่านทุกคน มีแต่ความโชคดีมีความเจริญรุ่งเรือง
ให้ลูกหลานถือลอตเตอรี่
ไม่ใช่ว่าโอ้ยหน้าตานี่เอ้ยย่อนยานขนาดเลย ย่อนยานไม่มีสีเลย โอ้ยสีเตเซ่อย่างแบบนี้ว่ะ โอ้โห นะ ก็รูปรอแล้ว โอ้ก็รูปรอแข็งเรา
อู้โลดได้กินหม้อน้ำแต่ว่า มีน้ำหม้อตา มัดเตียงนี่เห็นแต่ห้างสูงมันบ่เคยเป่าจักเทื่อหรอกว่า
โอ้ว่าจะทอมจะทอมเนาะ
ได้น้ำมาแต่
เดินกัน เดินอะไร
บ่โยนแต่กะละมังโยน ตัวใหญ่ มีแต่ห้าง
เอ้ยเอาสายนี้
หาป้าไปได้หาใหม่
นั่น
นั่น
นั่นเห็นบ่
นั่นเบิ่งว่าน่ะ
โอ้ย
ยังน้อยบ่เนาะเอ้ยลงมาไหม
<laughs> ลงมาใหม่พ่นนะเอ้ย
ว่ามันเหลือหาน้ำขางมันนี่แล้วเนาะบ่ได้หา
เออบ่ได้กล้วยหา มันเสื่องในขี้ต้ม นั่น
โอ้เหลือหลายตัว
บ่ล้างคอมันนี่บ่ได้
โอ้จงไว้นี่
บ่ได้อยู่หันแล้ว
กรรมการคือคืนอยู่ว่ะ แม่นบ่
เพิ่นก็เก็บทอแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เตรียมกลับบ้านจ้ะ ป้าเพิ่นก็จับเบิดแล้วจ้ะ ก็บ่ถึงกับเบิดเลยหรอกค่ะก็ยังเหลืออยู่เด้อจ้ะยังเหลืออยู่ไว้เฮ็ดหนอเฮ็ดแนวเนาะค่ะ
คนห้วยราชจับปลาเก่งเนาะ
ว้ายกระสันยังสิยั่งปันนี่เขาปาทิมแล้ว
ใครเรียกก็ผัวเล่าอยู่ผัวเล่าบ่ลงบ่หน่อย
บ่คือ
โอ้ตกลม
ย้อนจับปลาดีตัวยังยั่ง
กระสันบ่ย่างว่าติ
บ่
เอารับผ่านจอ
เอาไปเอาไปล้างมา
คนตัวนึงกำลังแลนลงมาพวกเห็นบ่ฝุ่นถูกไหม ไปเรียน
เอาในชีวิตนะเลี้ยงเลย
นี่
เลี้ยงก่อน
ขึ้นมารอบสองจ้ะ
แลนลงมามันหอนบ่
โอ้ดับปืดเลยเนาะแน่บ่เห็นปลาเลยมันแต่ขี้ต้ม
ปลาคือเฮ็ดวิธีปล่อย
หน้ามันออกวะนี่
เอาวะ
หน้ามันซึมออกอยู่วะ
เอาเทใส่สวิงมึง อ่ะปุ้ยอัตราจับ
ระวังเด้อ
ก็เต้นออกเบิดเอง
กระดูกมัน
นั่น
ปลางามเนาะ
อ้วนดี
งาม ปลาอ้วนดีเนาะ
ในไลฟ์เติมอีกได้เนาะ ป่าไทยหัน
ปล่อยไว้โอ้ตะกี้มันเข้าบ่ได้เลยเนี่ย มันก็ดันเอาใบอ้อยไปอัดหน้ามันหนู โอ้งามจ้าตา
เนาะ ปลางามแห้งปลาจาน
เดี๋ยวน้ำมาล้าง
เร็ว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 โอ้ปลาดุกมันขึ้น
มาสูไปกินได้แต่
อุ้ยปลาเข็ง
นี่ก็อุ้ย
จะปลางาม
นี่ก็ปล่อยทิม
อ๋ออันนี้ในกะละมังอีกอันหนึ่งเนี่ย มาใหม่
คุณหมอจับ ปุ๊บ กำแน่นๆ
ใหญ่ๆ
มาเด้อ
ไอ้เรายานเนี้ยตาแห้งป้านั่นหมดสวิงกันเดียวนี่
นี่เทมา
มาเด้อพี่หมอมาเด้อพี่หมอ พี่หมอวัดชัยมาเด้อค่ะกินปลาย่างนำกันเด้อ
ไหลหมดมึงเบียดได้เนี่ย ฮะ
บ่
นี่แหละตา
มันคลิกคลิกคลิกอย่างเงี้ย
ตามมันได้ล้างออกเนี่ยมันไข่อยู่อ่ะโมโนโลก
คัดใส่โอ่ง
เนาะ โอ้ยังเหลือหลายตัวนะ ตัวใหญ่ไหม
อ้วนค่ะปลา
อันจุลูเลยวะปลาเนี่ยปล่อยแล้วบ่
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
คือทหารพลาดแห้งกันเลย
โอ้ย
พลาด
ทหารพรานมาเล่นขี้ต้ม
มาอะไรลูกชาย
จับป้ามือนี่ มีแต่ลูกเคยใส่พ่อเฒ่า พ่อเฒ่านั่นหัวดีโพด
เออ
ถ้าเบิ้งลูกเคยได้เปรียบเธอหนึ่ง ไง
มีแต่ราคาว่าวราคาคุยมึงน่ะ
แม่มันก็แมน คันบ่แมนเขาบ่เว้า
จมในกันเหรอวะนี่
พี่กับน้องเด้อค่ะนี่
จมในกันละ
นี่พอสาวจิ๋มจ้าพอสาวจิ๋มเด้อค่ะ
พ่อหน่อย
นั่งอยู่นี่จ้ะ
ผู้นี้ลง
เป็นน้องน้องชายเพิ่นค่ะ
ไม่จมในกัน
เป็นอ่าวสาวจิ๋มเนาะจ้ะ ไปเว้าหยอกเว้าหัวกันจ้ะพี่น้อง
ปลากะได้แน่เด้อครับวันนี้เป็นน้องของน้องนะครับผมน้อง
จ้า
น้องชอบกินไปแล้ว
จ้า
มาสู่กันกินนะครับ
พี่ลุงน้องกันเลยจ้า
ก็เป็นแถวนี้ก็เป็นที่
นี่แหละส
ที่ของน้องหมดเลยเนาะแถวนี้เนาะแบ่งกัน
สระของป่า
ปีใหม่เนาะเพิ่นก็พากันมาสู่ปลาไปย่างกินค่ะ
ครับก็ได้ใส่ใหญ่ๆอยู่พี่น้องใส่โลกลัวๆอยู่เนาะตัวใหญ่2-3
คันอยากเรามากินน้ำกันเด้อ บ่ได้ว่า
จ้าก็ FC
เดี๋ยว เข้าบ้านนะครับพี่น้องก็
จ้า
จับเสร็จเรียบร้อยครับผม
มันเด้อ FC มากิน
แม่นครับผมมากินปลา
ปลาย่างปลาเผาน้ำกันค่ะ
ช่วงปีใหม่ก็ร่วมพี่ร่วมน้องกันเนาะหาอยู่หากินกัน
รวมญาติเนาะ
ผู้ใดมีสามีน้องก็สู่กันกินครับช่วงนี้
จ้า
เดี๋ยวเข้าบ้านครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลงซำไรก็ได้ตัวตอนเดียว เอาเลิกซำไหน
แต่เขา กุ้ง